เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกมโนแห่งเกมนะคะ กับเจ๊เอง Channel กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ อีง่อย <gasps> ไม่รู้ว่าจะคิดเขาเรียกว่าอะไรนะ จะคิดสโลแกนช่องทำไมก็กูก็พูดไม่เคยถูกจำไม่เคยได้อยู่ดีนะคะอ่ะก็เป็นว่าขอต้อนรับเข้าสู่เจเอง Channel นะคะ กับเกม Dragon Raja เช่นเคยนะคะ แกวันนี้มากันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้จะมาถี่หน่อยนะ เพราะว่าต้องขอย้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีคนเล่นใหม่ค่อนข้างเยอะ เยอะจริงๆ แล้วก็มีคนเล่นใหม่อ่ะหลังไมค์ทักเข้ามาถามข้อมูลนู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็เป็นข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลเก่าๆสำหรับผู้เล่นหน้าเก่าที่รู้กันอยู่แล้วเนาะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ๆที่เขาเพิ่งเข้ามาแล้วมาเจอระบบปัจจุบันเนี้ยมันงงจริงๆนะคะเพราะว่าข้อมูลเก่าๆบางในในเกมมันค่อนข้างที่จะหายากนะคะแล้วก็ตัวคลิปไกด์ต่างๆนานามันก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจ๊ก็ขออนุญาตทำลงไว้อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคะสำหรับคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์สำหรับคนมีผัวนะคะฟังไม่ผิดนะคะคอนเทนต์สำหรับคนมีผัวนะคะอีพวกมั่นหน้าที่ยังโสดอยู่ที่ยังไม่มีผัวก็ ลาก่อนนะคะคอนเทนต์นี้ไม่เหมาะกับคุณค่ะ <laughs> อ่ะคอนเทนต์นี้ว่าด้วยเรื่องของคู่รักแล้วก็พวกบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างนี้แหละเออมีคนแชทเข้ามาถามเจมากว่ามีผัวต้องทำยังไงนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะก็มีคนแชทเข้ามาถามว่าเจเนี่ยมันมันระบบแต่งงานระบบมีคู่ระบบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มจากตรงไหนอะไรก่อนฉันเริ่มจะงงอีลุงตรงนางหา เอ็น พี ซี ไม่เจอบ้างอะไรบ้างงมงมบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแกอ่ะก็มันมีคนคนทำไม่เป็นจริงๆเราต้องยอมรับนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ๊จะ ทำการรีรันระบบอ่าระบบบุพเพระบบคู่รักทั้งหมดแล้วกันเนาะเอาตั้งแต่เป็นแบบว่าเป็นเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อยันเป็นผัวเมียแต่งงานกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เจ๊ก็ได้มีผัวใหม่ใน Dragon Raja เพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะคะเจ๊ก็เลยถือไม่ใช่ถือโอกาสนะถือวิสาสะอัดคลิปมาหากินเลยนะคะอ่ะพูดเล่นก็แบบว่าอ่ะพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยนะคะอ่าสำหรับระบบคู่ของ Dragon Raja ตอนนี้หลักๆเนี่ยมันก็จะมีสามอย่างเหมือนที่เรารู้กันเนาะก็จะมีการผูกบุพเพ บุพเพนะคะแล้วก็มี soulmate เนาะแล้วก็เป็นระบบการแต่งงานนั่นเองค่ะเออแล้วก็ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียงลำดับกันก่อนเลยว่าเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเป็นอะไรกันก่อนนะคะเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเป็นคู่บุพเพกันก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปดูเลยแล้วกันนะคะแปะ อ่ะมาเริ่มจากการผูกมิตรภาพหรือการเป็นบุพเพกันก่อนเลยนะคะการเป็นบุพเพเนี่ยมันมีเงื่อนไขว่าทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ทั้งสองฝ่ายดิฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปะต้องมีค่ามิตรภาพนะคะก็คือเป็นค่าค่าเพื่อนนะคะจำนวน สองพันแปดร้อย แต้มนั่นเองค่ะอ่าเราถึงจะทำการผูกบุพเพได้นะคะก็อารมณ์แบบเป็นเหมือนแฟนกันอะไรอย่างนี้แหละแกเป็นแบบคนสนิทมิตรสหายที่แบบสนิทกว่าคนอื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอีค่าความสัมพันธ์นี่นะคะ ค่าความสนิทมันก็จะได้จากการที่เราปาร์ตี้กับเพื่อนคนนั้นบ่อยๆค่ะ ไปลงดันด้วยกันนะคะ ปาร์ตี้ลงดันด้วยกัน ปาร์ตี้เก็บรายวันด้วยกัน ปาร์ตี้ไปโรงแรมด้วยกัน โอ้ไม่ใช่ อะไรแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งการส่งของขวัญให้กันนะคะ ส่งดอกกุหลาบให้กัน ส่งลูกอมให้กัน ส่งกางเกงในให้กัน อะไรประมาณนี้ก็จะได้ค่าความสนิทขึ้นมาค่ะ อ่ะ หลังจากที่ความสนิทถึงแล้วนะคะ เราก็จิกเพื่อนมาเข้าปาร์ตี้เลยค่ะจากนั้นเราก็ไปที่ map Academy Castle นะคะ แล้วไปหา เอ็น พี ซี ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นางจะอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ขับไปเลยนะคะ เออ ดูใน minimap ก็ได้นะคะ นางจะเป็น เอ็น พี ซี ของอ่าบุพเพนะคะ แก เออ แล้วเราเราต้องให้เพื่อนกดติดตามก่อนนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็กดผูกบุพเพได้เลยค่ะ มันก็จะมีเงื่อนไขตามนี้นะคะ อ่า เอ็น พี ซี จะบอกว่าใช้อะไรบ้างอ่ะ พอหลังจากที่เงื่อนไขมันครบแล้วนะคะ เรามั่นใจแล้วว่าเงื่อนไขแบบนี้ชนะเลิศแน่นอนเป็นบุพเพแน่นอนนะคะ เราก็ทำการกดผูกบุพเพได้เลยนะคะ ซึ่งมันก็จะปรากฏ cutscene ขึ้นมาเมื่อเราทำการผูกบุพเพสำเร็จนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในขั้นตอนแรกค่ะ อ่ะเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะคะ ก็จะมีรีวง reward ให้ลงให้รับด้วยนะคะ พวกกรอบโปรฟงโปรไฟล์หรือฉายาของบุพเพอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเข้าสู่การพัฒนาจากบุพเพไปเป็น soulmate นะคะแกเออ soulmate เนี่ยถ้าให้อธิบายง่ายๆก็เหมือนกับการมั่นกันนะคะ แกจากความสนิทจากเป็นแฟนกันก็เหมือนกับมั่นกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแบบเป็นคู่กันแบบเธอเป็นแฟนฉันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าบุพเพ soulmate อะไรพวกเนี้ยมันจะมีได้สูงสุดถึงสามคนด้วยกันนะคะ แกเออก็มีแค่นี้ก็น่าจะเยอะมากพอแล้วนะคะ ใครจะมีเป็นทั้งหมู่บ้านเลยก็ไม่ไหวนะคะ มันเยอะเกินไปนะคะพศ อ่ะก็สำหรับบุพเพเนี่ยนะคะ จะพัฒนาเป็น soulmate ได้นะคะ ค่าบุพเพก็ต้องขึ้น สองพันแปดร้อย เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็เหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีการเก็บแต้มไปลงดันด้วยกันส่งของขวัญให้กันทำกิจกรรมร่วมกันเช่นเคยค่ะ อ่ะเมื่อแต้มความสัมพันธ์อันมั่นหน้าของบุพเพครบแล้วนะคะ สองพันแปดร้อย นะคะ เราก็จิกคู่หูของเราเนี่ยนะคะ ไปที่โบสถ์นะคะ ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะคะ อยู่ข้างในสุดของโบสถ์เลยนะคะ แกอาเป็นบาทหลวงนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มการเป็น soulmate ได้เลยค่ะ โดยมันจะมีเงื่อนไขขึ้นมาให้เราอ่านอย่างนี้นะคะ ก็ลองเช็คดูแล้วกันว่าครบทุกหัวข้อหรือยัง จากนั้นเลือกอีโมจิเอ้ยใช่สิ เลือกไอคอนแล้วก็ตั้งชื่อนะคะอ่ะตั้งชื่อว่าเป็นคู่ตกใจนะคะ <laughs> ตั้งชื่อยากมากเนื่องจากให้ตัวอักษรน้อยมากนะคะอ่ะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รออีกฝ่ายหนึ่งกดรับแล้วก็จะมี cutscene ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันก็คล้ายๆแบบแต่งงานนะแต่มันก็ยังไม่เชิงแต่งงานทีเดียวนะคะ เหมือนกับแบบว่าสาบานว่าจะเป็นเนื้อขี้กันตลอดไปอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เนื้อคู่นะเป็นเนื้อขี้นะคะ แกอ่ะ ไปค่ะ ประมาณนี้นะคะเห็นไหม cutscene สวยงามมากนะคะจิ้นมากนะคะอีหอยรอด อันนี้คือภาคผู้เยาว์เวอร์นะคะ เป็นผู้ใหญ่แต่งงานกับเด็กนะคะ มีเสียงคุกเสียงตารางได้นะคะเนี่ยไม่ไหวเลยนะคะ แต่งงานกับน้องโชตะ ไม่ได้มากน้องเชงเอฟมีผัวตั้งแต่เด็ก อ่ะ cutscene ประมาณนี้ อืม เห็นไหมสวยงามเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เราก็จะได้เป็นหน้าหน้าสมุดจดบันทึกของ soulmate นะคะ มีข้อมูลของ soulmate นะคะ เราก็จะมีต้นไม้ของ soulmate นะคะ ให้เราเก็บเกี่ยวผลแล้วก็เอาไปติดตั้งที่บ้านได้นั่นเองค่ะ อ่าหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแต่งงานเป็นผัวเมียกันตามกฎหมายของประเทศชาติแล้วนะคะแก <laughs> เจ๊ลืมบอกไปว่าในระหว่างที่เราเป็น soulmate เนี่ยนะคะ เราสามารถไปรับลูกเพื่อที่จะมาเลี้ยงด้วยกันได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกต่อไปนะคะ สามารถอ่ารับลูกในในในฐานะ soulmate นะคะ ลูกของ soulmate ได้นะคะ แกเออมันก็เลิศไปอีกอย่างนะแกนะอ่ะสำหรับเงื่อนไขต่อไปนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เก็บแต้ม soulmate ให้ได้ สองพันแปดร้อย นะคะ อันนี้เจ๊ไม่รู้ว่าเจ๊จำผิดหรือว่าเกมมันแปลผิดนะ แต่รู้สึกว่ามันต้องเก็บแต้ม soulmate ก่อนนะ เป็น สองพันแปดร้อย นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ค่าความสัมพันธ์ลงดันส่งของขวัญให้กันเหมือนเดิมเด๊ะๆเลยค่ะ ก็มั่นหน้าต่อไปอีกสักประมาณเกือบๆอาทิตย์หนึ่งเนาะอ่ะ อ๋อลืมเมาส์มอยอีกอย่างหนึ่งค่ะแกในระหว่างที่เราเป็น soulmate เนี่ยนะคะ อย่าลืมนะคะ พาคู่หงคู่หูนะคะมาอัปเกรด soulmate ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้รับ reward พวกของแบบกระจุกกระจิกปุ๊กนิกปุ๊กปิ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็มายกระดับความ soulmate ให้ดูฮารุฮาราขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะ อัพไปก่อนนะคะ นี่เขาก็จะชวนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตกลงไปนะคะ เพื่อที่อัปเกรดระดับ soulmate ของเรา อ่ะต่อนะคะ หลังจากที่แต้ม soulmate เราครบ สองพันแปดร้อย แล้วเราก็จิกหัวกันไปแต่งงานได้เลยนะคะ ต้องอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหา เอ็น พี ซี นะคะ ที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ นางจะอยู่ในโบสถ์นะคะ แกอ๋อ นะเพื่อนก็จะชวนมานะคะ ว่าจะแต่งงานกันไหมโอเค เราก็กดเลยนะคะปึ๊บอ่ะพิธีแต่งงานก็จะเริ่มขึ้นนั่นเองค่ะเฮ้ย อุ้ยตื่นเต้นมากหอยหลอดตอนแต่งงานไหมแต่งงานรอบที่ร้อยแปดก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมนะคะแก หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จัดการเปิดพิธีแต่งงานได้เลยค่ะ โดยมันจะมีกิจกรรมให้เราทำการเปิดพิธีแต่งงานนะคะ อ่ะหลังจากนั้นก็เปิดพิธีแต่งงานโดยมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อยู่ในตำแหน่งตรงหน้าทางเข้าของโบสถ์นั่นเองค่ะแก โอ้ยเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนก็จะชวนมาอย่างนี้ หรือเราจะเป็นคนส่งอินไว้ไปกับเพื่อนที่เราจะแต่งงานด้วยอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะเสร็จแล้วก็รอเพื่อนกดตกลงนะคะ เมื่อเรากดตกลงแล้วพร้อมกันทั้งสองฝ่ายเนี่ย พิธีแต่งงานก็จะทำการเริ่มขึ้นทันทีค่ะ เออ โดยมันจะทำการส่งประกาศไปยังกิลด์หรือว่าเพื่อนต่างๆนะคะ ที่ ที่อยู่ในใน contact ของเราอะกิลหรือว่าอันแต่ไม่แน่ใจว่าช่องโลกเราต้องประกาศเองหรือเปล่านะนี่ไงมันก็จะประกาศไปนะคะอ๋อ ก็จะมีการ์ดงานตรงงานแต่งนะคะเก็บไว้เป็นที่ระทึกนะคะใครจะ cap รูปเก็บไว้จะกดรูปเก็บไว้ก็ได้อ่ะเพื่อนมาแล้วนะคะโอ้ก็จะมีแบบบรรดาชาวบ้านนะคะถือถุงหิ้วมารอใส่แกงเขียวหวานนะคะแกงแกงจืดนะคะกลับบ้าน <laughs> อารมณ์เหมือนเราไปงานแต่งไงก็จะมีเพื่อนถือถุงหิ้วถุงก๊อบแก๊ปมาเตรียมตักกับข้าวกลับบ้านด้วยนะคะแกมารอรับของชำรงชำร่วยนะคะเพื่อนก็จะมากันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วส่วนด้านบนของจอเนี่ยนะคะมันก็จะมีกิจกรรมของงานแต่งขึ้นนะคะเราก็กดดู quest กิจกรรมแล้วเราก็เล่นตามนั้นไปได้เลยนะคะแกจนกว่าจะหมดเวลาของกิจกรรมงานแต่งนะคะมันก็จะเข้าสู่พิธีร่วมสาบานนะคะพิธีงานแต่งจริงๆของของขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูคร่าวๆนะคะ อ่าแล้วนี่ก็คือบรรยากาศภายในงานแต่งนะคะแกโอ้ ดูฮาหลูฮาหลาอยู่นะตัวเกมเขาจะเซตแบบเป็นโบสถ์เป็นสถานที่จัดงานให้เราเลยนะคะเราไม่ต้องทำการแบบมั่นหน้าไป F เก้าองเก้าอี้ F เสามาตกแต่งเองนะคะเขาจัดที่ให้เรานะคะเราแค่แต่งตัวสวยๆไว้ออกฉากก็พอนะคะโอ้ใครอยากอินหน่อยก็มโนกันเอาเองนะคะแต่งใส่ทรงใส่สูทแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อเดี๋ยวมันจะมีชุดให้เราด้วยนะคะชุดหลังจากที่แต่งงานเนาะมันจะมีชุดให้เราไว้ใส่ด้วยนะคะแกเป็นชุดเจ็ดวันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะอ่า เห็นไหม กิจกรรมมันค่อนข้างที่จะมีอะไรแบบเยอะแยะมากมายค่อยๆทำไปทีละ step นะคะสังเกตที่ตัวบาร์ข้างบนนะคะมันจะมีว่าเราสำเร็จ step ไหนแล้วแล้วก็อ่ามันจะนับถอยหลังว่าเหลืออีกกี่นาทีอะไรอย่างนี้นะคะแกที่งานแต่งเราขั้นตอนสุดท้ายเราจะเริ่มนะคะอ่ะ ฉันก็ ฉันก็สาบเพื่อนต่อไปนะคะว่ายังแต่งไม่เสร็จเลยอะแต่งงานอยู่ประมาณเจ็ดปีอะไรอย่างนี้เนาะโอ้ก็ค่อนข้างใช้เวลานานอยู่นะคะแนะนำดูซีรีส์ไปด้วยก็ได้แต่ว่าก็อย่าลืมมองจอบ่อยๆเพราะมันจะพลาดโอกาสแบบขั้นตอนสุดท้ายของ cutscene ในการแต่งงานเนาะอะไรอย่างนี้นะนี่ฉันก็สาบเพื่อนไปด้วยนะคะอ่ะนี่นะคะแล้วก็จะมีมอนสตง monster มาให้ตีมาบุกงานแต่งด้วยนะคะพวกมันหน้าไม่ยอมไม่ยอมรับความรักของเราเหม็นความรักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตีมอนไปด้วยนะคะอุ้ยให้ทำแบบนู่นนี่นั่นเยอะมากอีหอยหลอดเยอะจนแบบนี่ฉันมานี่ฉันมาจัดงานแต่งหรือฉันมาทำอะไรฉันงงมากนะคะใช้เวลาเยอะมากเยอะแบบเกินเบอร์มากแต่ก็แจกของเยอะอยู่นะคะแจกของฟรีเยอะอยู่นะเพื่อนๆก็เอาถุงก๊อบแก๊ปมาใส่กับข้าวกลับบ้านกันนะคะ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะตัดเข้าสู่ cutscene งานแต่งเลยนะคะเมื่อเราทำการเคลียร์ quest สุดท้ายหรือหมดระยะเวลาแล้วนะคะอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะใส่ชุดไหนมาต้องระวังชุดนิดนึงนะบางคนใส่ชุดบ้งมานะคะโอกาสแต่งงานมีแค่รอบเดียวนะคะแก อ่ะมันก็จะเป็น cutscene แบบนี้อ่าเดินเข้าพิธีแต่งงานแบบเก๋ๆนะคะแต่ไม่มีคนงงมากแต่ตอนคนแต่ตอนตอนแต่งงานอะคนมาเต็มเลยนะคะแต่พอ cutscene ปุ๊บคนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ก็จะวาดคนให้เราหน่อยก็ไม่ได้นะคะแกแล้วก็ไปบนแท่นที่ไม่มีบาทหลวงอยู่นะคะมันเป็นงานแต่งงานที่ร้างมากไอ้หอยหลอด อ่ะลืมบอกอย่างหนึ่งนะคะ การแต่งงานเนี่ยจะแต่งได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่แต่งงานไปแล้วรอบหนึ่งต้องไปจบงานแต่งกับคนเก่าก่อนนะคะ ถึงจะมี soulmate ได้สามคนก็ตาม แต่ว่าต้องแต่งงานได้แค่คนเดียว เลือกแต่งแบบเลือกคู่ชีวิตได้แค่คนเดียวเท่านั้น จะมาแต่งสาม สี่ ห้า หกแต่งทั้งหมู่บ้านไม่ได้นะคะ แกโอ้แล้วก็หลังจากที่เราเพิ่งเลิกจากคนเก่าไปเราต้องรอยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนนะคะ ถึงจะมาแต่งงานกันได้นะคะอ่ะ นี่ไง แล้วก็สวมแหวน โอ้ยมีแหวนแต่งงานที่มือด้วยมโนมากอีหอยรอด เป็นไงล่ะอิจฉาแม่อิจฉาความมีผัวไหมเหม็นกลิ่นความรักไหมคะแก อ่ะอย่างนี้นะคะ แต่นี้คือแบบว่าชุดที่สวยที่สุดของเราแล้วแต่อย่าสาบนะคะ ทำไมฉันตัวเตี้ยจัง ฉันตัวเล็กมากเลยอีหอย กล้องก็ไม่แบบ กล้องก็ไม่แพลนเลยนะคะ ตัวเล็กมากนะคะ จะแบบติดคุกไหมเนี่ย จะแบบสิบแปดบวกไหมนะคะ แต่งงานกับโชตะไม่ได้มากอีผี อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่แต่งงานเสร็จนะคะ เราก็สามารถไปซื้อบ้านคู่รักได้ค่ะ เป็นอันจบขั้นตอนการแต่งงานทั้งหมดนะคะ อ่าแล้วค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสรุประบบคู่รักของเกม Dragon Raja ก็ไม่ยากเนาะ หลักๆก็แค่จำแต้มให้ได้แล้วก็จำว่า เอ็น พี ซี มันอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ แล้วก็กดๆไปเหอะนะคะ เดี๋ยวก็ได้แต่งงานกันอะไรอย่างนี้เนาะแกนะอ๋อแล้วสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเจ๊จะมีอะไรเด็ดๆดีๆแซ่บๆมาให้รับชมอีกก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เจ๊เองค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ